มารับชมการเปิดงานด้วยกันค่ะ ด้านในสตูดิโอของสนามสแตมปี้ ที่ประเทศแคนาดา รัฐแคลการี แอลเบอร์ตา นี่ ที่เห็นอยู่นี่เป็นการโชว์ของ First Nation นะคะ ชื่อเดิมของเขาก็คืออินเดียแดงค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ชมภาพสวยๆไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่ประเทศแคนาดา แคลการี แอลเบอร์ตา
Trailing the pack, Troy Fladd completes heat number one in his history. As we go to the Highland Airlines Superboard, you're going to see what nobody likes to see as we watch Barrel down.